ท่ามกลางวิกฤตการณ์นิวเคลียร์ที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะไดอิจิ ที่ทุกฝ่ายต่างสิ้นหวัง และแทบจะหมดหนทางแก้ปัญหา
I can uh, offer you
นายยาสุเท รุยามาดะ อดีตวิศวกรวัย
if you want to
เจ็ดสิบสองปี
uh, to have the welder,
พร้อมนายโนบุฮิโร่ ชิโอทานิ
the
เพื่อนในวัยเด็กและอดีตวิศวกร
arc.
In this cramped office, these seniors are leading their back on the job
ได้ร่วมกันก่อตั้ง กลุ่ม Skilled Veterans Corps ขึ้น ในช่วงต้นเดือนเมษายนที่ ผ่านมา
for one last and critical call.
เพื่อชักชวนให้ผู้ ที่มีอายุ มากกว่าหกสิบ
You want to do
ปี ที่ยังมีสุขภาพแข็งแรง และมีประสบการณ์ในการแบกรับภาระงานในแนวหน้า ร่วมเป็น อาสาสมัครกอบกู้โรงไฟฟ้า
Age, says seventy-two-year-old Yasuteru Yamada, is a plus.
นิวเคลียร์ฟุกุชิมะไดอิจิ แม้จะเป็นงานที่เสี่ยงอันตรายจากกัมมันตรังสี แต่นายยามาดะและนายชิโอทานิก็ยังยืนยันว่าเป็นหน้าที่ของผู้สูงอายุปลดเกษียณที่มีทักษะและประสบการณ์อย่างพวกเขา เพราะกระบวนการผลิตเซลล์ในตัวพวกเขาช้าลงเรื่อยๆ ดังนั้นพวกเขาจึงมีโอกาสที่จะเป็นโรคมะเร็ง หรือโรคอย่างอื่นที่เกิดจากการรับกัมมันตรังสีน้อยกว่าคนหนุ่มสาว แต่หากพวกเขาเกิดเป็นโรคจากการรับกัมมันตรังสีขึ้นมาจริงๆ เขาก็มีอายุอยู่ได้แค่ สิบสามถึงสิบห้า ปีอยู่แล้ว และก็อาจจะเสียชีวิตด้วยโรคอื่นๆก่อนด้วยซ้ำ ตรงกันข้ามกับวัยหนุ่มสาวที่ยังมีอนาคต
Whether concerns of a worker shortage or the persuasive seniors,
ซึ่งไม่ควรมาเสี่ยงกับงานที่มีความเสี่ยงสูงเช่นนี้
just this week, the same
นอกจากนี้ พวกเขายังมองอีกว่าความคิดริเริ่มในการสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นั้น เกิดขึ้นในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ และทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งถือเป็นยุคของพวกเขา โดยพวกเขาเองก็ได้รับผลประโยชน์จากไฟฟ้าที่ผลิตจากพลังงานนิวเคลียร์มามากมายมหาศาล
Sixty
ดัง นั้น
are now compiled in this database,
จึงเป็น ความรับผิดชอบของคนเกษียณ อายุ
calling into the group, volunteering to work at the plant, a team calling themselves the Skilled Veterans Corps.
ที่จะต้องจัดการกับความผิดพลาดทั้งหมด ซึ่งเกิดขึ้นจาก โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ หลัง จากนายยามาดะและนายชิโอทานิเผยแพร่
She's not the only one. two hundred fifty volunteers all over the age of sixty
กลุ่ม Skilled Veterans Corps ผ่านอีเมลและ Twitter ได้ ไม่นาน
are now compiled.
I got
ก็มีประชาชนประมาณสี่ร้อย
this certain
คน
expo- uh, exposure to radiation.
ทั้งหญิงและชาย อายุตั้งแต่ หกสิบถึงเจ็ดสิบแปด
Uh,
ปี
I
จากหลากหลายสาขาอาชีพ
even touched the
ไม่ว่าจะเป็นวิศวกรไฟฟ้า พนักงานรถยก คนงานก่อสร้าง สมาชิกกองกำลังทหารพิเศษ กุ๊ก หรือนักร้อง แสดงความจำนงเข้าร่วมเป็นอาสาสมัครกอบกู้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะไดอิจิ มีประชาชนอีกราว หนึ่งพันสองร้อย คนแสดงการสนับสนุน และมียอดเงินบริจาคสูงถึง สี่ล้านสามแสนเยน หรือ ประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสน
related to
บาท
who
ขณะที่ บล็อกของ
want to
Skilled Veterans Corps
join the work outside.
ได้รับการแปลเป็นภาษา ต่างประเทศ
If you want to, to have this
มากถึง สิบ สองภาษา
operator, okay, I can.
อย่างไรก็ตามหลังจากที่นายยามา ดะและนายชิโอทานิ
I can offer you.
ผู้ก่อตั้งกลุ่ม
Do you think that the government will let your group work?
ได้เข้าไป คุยกับรัฐบาลและเจ้าหน้าที่ของบริษัทโตเกียวอิเล็กทริกพาวเวอร์หรือเทปโก บริษัทผู้ดูแลโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะไดอิจิ
線量の影響を与えるほどのものではないのではないかというふうに思っています。
การตอบรับก็ยังเป็นไปในเชิงแบ่งรับแบ่งสู้ ว่าจะอนุญาตให้อาสาสมัครเหล่านี้เข้าไปทำงานในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะไดอิจิหรือไม่ แม้ว่าหลายคนอาจจะมองว่าพวกเขาเป็นคนเสียสติที่ยอมแลกชีวิตเข้ากอบกู้สถานการณ์ที่โรงไฟฟ้า
寄せています。えー、これまでに入っている情報をお伝えします。
แต่ในสายตาของอีกหลายๆคน
です。東京電力柏崎刈羽原子力発電所の今の様子です。
ความเสียสละของพวกเขาในครั้งนี้ ก็ได้ทำให้พวกเขากลายเป็นฮีโร่ตัวจริงไปแล้ว
現在稼働しているかどうかの情報は入っていません。